ครับท่านผู้ชม
กิโลฟอกครับ
ระแวงเลยนะ เนี่ยกล้วยเต็มปากเต็มคอ ดูลงเต็มคอเนาะ ครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม
กล้องถ่ายป่ะ
กิโลฟอกครับ
ถ่ายอยู่ เดี๋ยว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  ได้อีหลี ได้อีหลีได้อีหลี
โดนแล้วครับ เหยื่ออะไรครับ ใช้เหยื่ออะไรครับ
กิโลฟอกครับ
เอาเริ่ม เอาปะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่งออกครับ ดูครับ หมายลับครับ หมายลับ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ
รู้บ่ล่ะ
ลงปะ ลงไหมปะ
ลงตัว เอามือดีกว่าเนาะ
เอามือดีกว่าเอามือดีกว่า หมายลับครับ ต้องลงครับ
โอ้ยมันสีงามเลย
ฝนก็ตก <laughs> ฝนก็ตกปลาก็อยากตก ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ อย่าให้หลุดนะครับ
สาย
ระวังสายครับระวังสาย
กิโลฟอกครับ
นะดูครับ มี3ครับตัวนี้
สามครับสาม
3ครับ ใช้3ตัวนี้ ตัวนี้อาจจะมีเหยื่ออยู่ในท้องอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่า ผมได้ทำขาด <laughs> ดูครับ
ท่านผู้ชม
ดูครับท่านผู้ชม
ฟิโลฟอกครับเต็มปาก อู้ ใสมี3มี4ครับ ฟิโลฟอกนะครับ
ลูกฟอกสีแดงครับ
ฝนก็ตกครับท่านผู้ชม
ฝนตก แต่คนก็อยากตกว่า
เดี๋ยวเราต้องดูเหยื่ออยู่ปากครับ
ดูเหยื่อนะครับว่าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าครับ
นี่วะ
มีไหมครับ เหยื่อกล้วย นี่ป่ะ
ไม่มีเลยไข่หรอก
อาจจะคล้ายหรอ
อุ้ย
โอ้โหตัวนี้มี3ครับ หมายนี้หมายลับครับ หมายลับเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าหมายนี้ผม ก็เอามาปล่อยไว้เองแหละ ดีอยู่
โอเคครับเดี๋ยวเราจะ
จากวัดแล้วก็
ถ่ายภาพนิ่ง
ทำชั่งน้ำหนักแล้วก็ปล่อย
ซีโร่เนี่ย เนอะ
มีตาชังเดี๋ยวตาชัง
นี่ยืนวะ
นะครับ
ครับเดี๋ยวเราชั่งแล้วเราก็จะปล่อยขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ถ่ายรูปภาพนิ่งๆกัน
ดู สัตว์ประหลาดครับตัวนี้
ฟีโลฟอกครับท่านผู้ชม ยอด โอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชมเราจะชั่งน้ำหนักครับว่าปลาตัวนี้กี่กิโลนะครับ 4.2 นะครับ จะปล่อยนะครับคราวนี้ โอ้ตัวแรกของปีครับปลาขโมยซีนครับ <laughs> ขโมยซีนนะต่อยนะครับ
ไปใส่ไปคุณ
ไปใส่คนอื่นไหม ปล่อยขึ้นนะครับ ไป ตัวแรกของปีนะครับ4 กิโลนะครับ ไปขึ้นนะครับ น้อยไปแล้วครับ สุดยอดมากครับกบยางฟีโลฟอกฝากไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับนักตกปลาในเกาหลีนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ยอด